การจัดการความรู้เรื่อง การพัฒนาทักษะและความเข้าใจ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรอาวุโสของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต การบ่งชี้หรือค้นหาความรู้ คณะกรรมการการจัดการความรู้ของสำนักประชุม ร่วมกำหนดประเด็นเป้าหมาย และจัดทำแผนสอดคล้องกับภารกิจในการปฏิบัติงาน และการให้บริการ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่สนับสนุนยุทธศาสตร์ของสำนัก ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนาการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 5 ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะ การสร้างและแสวงหาความรู้ ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารคู่มือ สอบถามจากผู้รู้ผู้ปฏิบัติงาน เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีการนำเทคโนโลยีไปใช้ในการปฏิบัติงาน การจัดความรู้ให้เป็นระบบ รวบรวมความรู้ที่อยู่ในตัวบุคคล ความรู้จากคู่มือการใช้งาน แบ่งหมวดหมู่ ประเภท ให้เข้าใจง่าย และจัดทำเป็นคู่มือและขั้นตอนในการใช้งานคอมพิวเตอร์ และระบบสารสนเทศเบื้องต้น การประมวลและกลั่นกรองความรู้ นำความรู้ที่ได้มาประมวล และกลั่นกรองความรู้จากตัวบุคลากรของสำนัก เรียบเรียงและปรับปรุงองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน มาจัดทำรูปแบบ ภาษาที่เป็นมาตรฐานใช้งานได้ง่ายให้แก่บุคลากรอาวุโส การเข้าถึงความรู้ นำองค์ความรู้ของบุคลากรที่เชี่ยวชาญ ในด้านการใช้เทคโนโลยีและระบบสารสนเทศ โดยเผยแพร่ผ่าน Google Doc ให้แก่บุคลากรอาวุโสเข้าถึงองค์ความรู้ได้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาทักษะและความเข้าใจ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรอาวุโส ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงพฤษภาคม 2566 การเรียนรู้ บุคลากรอาวุโสนำองค์ความรู้จากการจัดการความรู้ การใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล ไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนสำนักได้เผยแพร่องค์ความรู้ ให้แก่บุคลากรของหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หรือผู้ที่สนใจ มาฟังผลที่ได้จากการจัดการความรู้ของผู้อาวุโสในสำนักกันนะคะ
สวัสดีค่ะดวงแขแสวงสุขหรือเรียกป้าแขนะ จากการเข้าร่วม KM การใช้โปรแกรมต่างๆป้าแขสามารถที่จะนำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้ แต่ต้องฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่อายที่จะถาม แล้วเราต้องได้การเรียนรู้ที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันทรนาพรเนื้ออ่อน ชื่อเล่นชื่อกระดา จากการที่เราได้ฝึกอบรม KM มานั้นทำให้เรา สามารถใช้ฮานในการปฏิบัติฮานได้คล่องขึ้น ได้เชี่ยวชาญมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาดวงทวนนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่กบก็ได้ค่ะ ความรู้ที่พี่กบได้รับจากการเรียนรู้ การจัดการ KM ของสำนักนะคะ ได้แก่ 1. สามารถ ค้นหาภาพจากเว็บไซต์ เพื่อนำมาประกอบใน เอกสาร Microsoft Word ได้ค่ะ 2. สามารถ ใช้งานใน Google Drive เช่น Google Sheet Google Doc และสามารถใช้งาน ดำเนินการใบลาในระบบได้คล่องแคล่วยิ่งขึ้นค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พี่กบได้ รับนะคะ คือ พี่กบขาดความชำนาญ ทักษะ และบางครั้งอาจจะหลงลืมขั้นตอนในการปฏิบัติงานไปบ้าง เนื่องจากเราเป็น บุคลากรอาวุโสของสำนัก ค่ะ
นางสาวอุศนาไกรเลิศพี่อุดนะคะ การอบรมในครั้งนี้พี่อุดได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมและระบบในงาน และสามารถมาประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี ปัญหาและอุปสรรคของพี่อุดก็คือ ขาดทักษะในการใช้งานเกี่ยวกับงานไอทีโดยตรง ต้องการให้ทางโครงการ KM ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ทุกๆปีนะคะให้กับพี่อุด
นิชมนเพชรล่อเหรียญพี่ตุ๊กค่ะ สิ่งที่ได้จาก KM ได้เอาระบบ IT มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ปัญหาที่เจอ คือบางโปรแกรมไม่ได้มาใช้บ่อย อาจจะทำให้เราหลงลืมได้ เราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานค่ะ พี่ตุ๊กอยากให้มีการจัด KM บ่อยๆ จะได้มีความชำนาญมากขึ้นค่ะ